องดูคลิปอุบัติเหตุคลิปนี้นะครับ ไม่ได้มีพลเมืองดีนะครับจะเป็นพลเมืองค่อนข้างจะไปในทางไม่ดี คือถ้าเกิดมีพลเมืองดีแล้วเราบอกมีพลเมืองเลวเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มหลังจะเป็นพลเมืองเลวคือเกิดอุบัติเหตุไม่ได้เข้าไปช่วยแต่เข้าไปเอากระเป๋าตังค์เขา เห็นไหม
ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ จับภาพเหตุการณ์ได้ชัดเลยนะคะ บริเวณปากซอยวงสว่าง 11 วัดน้อยนี่จะเห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งประสบอุบัติเหตุ ล้มอยู่ริมถนน ผู้บาดเจ็บนอนหมดสติ แล้วผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา แทนที่จะช่วยค่ะ เปล่าเลยนะคะ เข้าไปค้นตัวคนเจ็บ แล้วก็ขโมยกระเป๋าเงินเขาไป นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตี 3ของวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
แม่เสียดายภาพไม่ชัด นะ มันพอจะเห็นว่าเป็นคนเท่านั้นเองไม่ได้เห็นหน้าเห็นอะไรกัน เห็นอยู่นะครับว่าเขาสลบเขาไม่ได้สติ พวกล้วงกระเป๋าสตางค์เขาเลย นี่ไม่ได้เป็นพลเมืองดีเป็นพลเมืองค่อนข้างจะไม่ดี
ค่ะแสบมากเลยนะคะเนี่ย
อันนี้เรื่องของจิต